นะครับก็พาทุกคนนะครับมาอยู่ที่บูธ Sony นะครับ เป็นบูธที่ฮอตมาก แล้วก็จัดโปรแรงมากด้วย ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าครับตัวไหนที่ลดเด็ดตัวใหม่ตัวแรงไปดูกันกล้องตัวใหม่ล่าสุดจากทาง Sony ก็มากับเขาด้วยนะครับกับ RX 1 Mark 3 นะครับแถมราคาดีมาก 150,000 เหลือ 147,000 กว่าบาทเท่านั้น ตัว compact ลูกรักที่เราชอบที่สุด ZV-E 10 II ครับ ราคาดีมากดู full frame ตัวจบ A7C Mark II ครับนี่ ราคาเพียง 68,000 เท่านั้น ใครอยากลองกล้องทั้ง 3 ตัวที่บูธ Sony ได้เลยนะคะ มากันที่ฝั่งเลนส์กันบ้างกับเลนส์ตัวจบที่ Sony เขาคัดมาให้แล้วสำหรับงานนี้นะครับ 70-200 ตัวใหม่ล่าสุดก็คือ Mark II ของเขาก็มาในงานด้วย ตอนนี้ตัวละเท่าไหร่นะคะ 70-200 Mark II
74390จ้ะ
จากราคาปกติครับ
90,990 บาทจ้ะ
ลดไปเป็นหมื่น28 70 ตัวนี้ก็จากแสนกว่าบาททุกคนเหลือ 90,000 กว่าบาทเท่านั้น มาช็อปมาตามกันได้ที่บูธ Sony นะครับ นี่ทุกคนกล้อง full frame ตัวจบบอกแล้วงานนี้เขาจัดหนักจัดเต็มมากกับราคาที่ลดไปถึง 20,000 กว่าบาทนี่ก็คือ Sony A7 Mark IV นี่ที่จากราคาปกติ 89,000 ลดเหลือ 69,000 บ้าไปแล้วไม่ซื้องานนี้จะซื้องานไหน มาเลยที่บูธ Sony งาน ZoomCamera Fair 22 แต่ในใจน็อตนะบอกเลยตัวนี้ของจริงนี่มาตัวนึงค่ะ